สวัสดีกันด้วยครับวันนี้มาอยู่กันในเกมเทพพิโรธนะครับนะสำหรับวันนี้มาทำอะไรนะครับนะเป็นเกม เกมใหม่ที่ผมไปเจอมานะฮะซึ่งมันก็น่าเล่น มากๆเลยนะครับนะ โอเคขอรับของก่อนแป๊บหนึ่งนะครับนะ ก็น่าจะเป็นเกม แนว อ่า เป็นเกมแนวแบบวางแผนตั้งหลักต่อสู้นะฮะนะวันนี้ไม่ทำอะไรมากครับมาเปิดของให้ดูกันเฉยๆมาดูกันบ้างจะได้อะไร นะ ก็จะมีตัวตามนี้เลยนะซึ่งมันเล่นได้ไม่นานก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวอะไรบ้างนะฮะนะก็รู้ตามเกรดตามสีของมันนะฮะเขียวฟ้าม่วงเหลืองนะครับนะก็เดี๋ยว แล้วก็จะมีเปิดฟรีอีกหนึ่งอย่างนะครับนะนี่ฮะสีทองอันอร่วยอร่วยนะครับนะ พญายมก็มีนะครับนะ สุดยอดจริง โอเคเรามาเปิด สำหรับ นี่ก่อนเลยนะครับ มีตั๋วอยู่สี่ใบนะครับนะเปิดได้สี่ครั้งนะครับมาดูกันตัวแรกเราจะได้อะไร อือหือนะฮะทูจิงจอกนะครับนะเปิดต่อเลยครับ อะไรอะไรโอ้โหปีศาจจิ้งจอกน้อยนะครับ ต่อต่ออะไรเนี่ย โอ้โหปีศาจคางคกนะครับ ใบสุดท้ายแล้ว เอ้ยพลธนู หมดแล้วนะครับนะ ออกไงเนี่ยอ๋อนี่ โอเคไฮไลท์นะครับนี่อยู่นี่เลยนะฮะซึ่งผมมีสุ่มฟรีหนึ่งครั้งมาดูกันจะได้ตัวอะไร อู้สีม่วงครับอือหือหน้าม้านะครับนะโอเค ก็ไม่มี อะไรมากแล้วสำหรับวันหลังก็จะมาแคสให้ดูก็แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นะอันนี้คืออะไรเปิด เปิด เปิดได้อีกเหรอ มันคืออะไรอ่ะเป็นจิ๊กซอว์ด้วยเหมือนจะต้องเก็บสะสมเอานะครับนะ อันนี้อะไรอ่ะ อาหารอ๋อให้แต้ม ก็โอเคนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะก็เพิ่งมาเล่นได้วันเดียวนะไม่ถึงสิบนาทีด้วยนะครับนะก็ได้มาถึงขนาดนี้แล้วนะครับนะ ก็สุดยอดจริง โอเคขอเปลี่ยนก่อน ที่บวก ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แน่นอนครับเราจะมีการเล่นต่ออย่างแน่นอนถ้าใครชอบก็กดติดตามแล้วก็ Subscribe ให้ด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ